ผมตัดสินใจอยู่นานมากนะว่าจะรับทำงานชิ้นนี้หรือเปล่า มันก็เป็นงานที่ผมเคยทำมาก่อนหน้าแล้วแหละ แต่ความยากมันอยู่ที่ขนาดครับ ซึ่งเขียงไม้ end grain ชิ้นเนี้ยใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาเลยนะ ขนาดคร่าวๆก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบคูณสี่สิบเซนติเมตร ความหนาก็ หนึ่งจุดห้า นิ้วครับ ผมใช้เวลาประมาณ สี่ วันนะครับกับงานชิ้นเนี้ย ซึ่งมันถือว่านานมากๆเลย ไม้ที่ใช้ในคลิปมี สาม ชนิดนะครับ คือไม้เมเปิล ไม้เชอร์รี่ แล้วก็ไม้วอลนัท และบอกเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ ทุกอย่างที่ผมใช้ในคลิปไม่ว่าจะเป็นกาวหรือแว็ก เป็น food grade food contact ทั้งหมด สามารถสัมผัสอาหารได้ครับไม่อันตราย วันแรกผมก็จะเริ่มจากการเพาะไม้ด้วยกาว แล้วก็ทิ้งไว้ข้ามคืนเลยครับ เพราะว่าไม้ที่เราเอามาเพาะต่อกันน่ะ มันมีความกว้างค่อนข้างเยอะ เพื่อความชัวร์ว่ากาวมันแห้งสนิทแล้วเนี่ยผมจะทิ้งไว้ข้ามคืนดีกว่าครับ ถ้าเอามาตัดแล้วมันไม่แห้งเนี่ยคือมันแก้ยากครับงานแบบนี้ จากนั้นก็นำไม้ที่เราเพาะติดกันนะครับ มาซอยในแนวยาว ใบเลื่อยก็จะตั้งที่ สามสิบ องศาครับ ก็ใช้โต๊ะเลื่อยซอยกันยาวๆเลยครับ พี่บางคนบอกว่าจะทำแต่เขียงหรือไงช่องนี้ คือต้องบอกว่าของผมเป็นงานสั่งทำนะครับ พี่ลูกค้าสั่งอะไรมาผมก็ทำอย่างนั้นครับ เพราะว่ามันคือคือรายได้หลักเลย ซึ่งเอาจริงๆเดือนเดือนนึงอ่ะผมก็ลงไม่กี่ชิ้นนะที่เป็นเขียงอ่ะมีสลับสลับทำพวกโต๊ะเก้าอี้ตู้อยู่บ้างครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูในช่องผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็เอาไม้ที่เราตัดจากการเพาะในรอบแรกนะครับ มาติดด้วยกาว ถ้ามันไม่หนามากเนี่ยผมจะทิ้งไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ ก่อนจะนำไปทำในขั้นตอนถัดไป งานชิ้นนี้ผมใช้แคมเยอะมากๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ และถ้าถามว่าแคมที่ดีที่สุดเป็นของยี่ห้ออะไร น่าจะเป็นยี่ห้อที่เรามีครับ ตอนนี้หยิบมาใช้ทุกแบรนด์เลย คือมีสิบใช้ยี่ มีร้อยใช้พันครับ ส่วนตัว Parallel Clamp ของ DeWalt เนี่ย ผมก็ยังหาแหล่งไม่ได้นะ ตอนนี้ก็ยังไม่พอใช้เหมือนกันครับ และงานชิ้นนี้ผมใช้กาวใช้บอลไปเกือบๆสามขวด ผมว่าน่าจะมีคนสงสัยแน่ๆว่างานประมาณนี้มันมีคนยอมจ่ายจริงๆเหรอ ซึ่งเอาตรงๆนะครับ ถ้าผมรับทำทั้งหมดแบบจริงๆจังๆเนี่ยคิวงานผมน่าจะเกินสองปีเลยครับ แต่มันจะนานเกินไปสำหรับคนรอ และเวลาที่ผมทำอะไรเดิมๆซ้ำๆทุกวันทุกวันเนี่ยมันจะรู้สึกเบื่อครับ คือผมยังเชื่อเสมอนะว่าความขยันเนี่ยมันจะไม่ได้ทำให้ผมรวยหรอก แต่มันจะทำให้ผมเก่งครับ และความเก่งนี่แหละมันจะทำให้ผมรวย มาครับ หมดแก้ว ก็ไล่ขัดผิวลบมุมเก็บรายละเอียดต่างๆครับ บางขั้นตอนอาจจะข้ามไปเลยนะ เพราะว่ามันใช้เวลานานมากๆ และสุดท้ายที่ชอบที่สุดก็คือการลงแว็กนี่แหละครับ อารมณ์มันเหมือนเราฉลองความสำเร็จอะไรสักอย่างนะ คือมันเหนื่อยมามากๆครับ สี่วันเนี่ย เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเขียงไม้ End Grain 3D ก็เป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ผมเคยทำมาครับ เสร็จจากงานชิ้นนี้น่าจะขอพักก่อน พลังหมดเกลี้ยงเลยครับ ถ้าพี่ๆสนใจเครื่องมือหรืออุปกรณ์ตัวไหนที่อยู่ในคลิปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบอีกที เดี๋ยวไว้เจอกันโปรเจกต์ถัดไปครับ